สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเข้ามาเที่ยวชมงานแสดงรถยนต์นะครับงานมอเตอร์โชว์นะครับครั้งที่ 40 ในปี 2019 นะครับที่อาคาร Challenger 1 ถึง 3 นะครับที่เมืองทองธานีนะครับมาดูกันว่า บูธรถยนต์ MG นะครับซึ่งผมได้ข่าวมาว่าเขาจะเปิดตัวรถตู้โฉมใหม่ล่าสุดของทาง MG นะครับรวมทั้งรถไฟฟ้า MG ZSE นะครับที่เป็นรถไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับเราไปดูกันว่าเทคโนโลยีที่เขาจะนำมาโชว์รวมทั้งราคาของรถตู้ที่จะเปิดในวันนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างครับไปติดตามกันเลยครับ ก่อนอื่นผมก็อยากจะพูดถึงประวัติคร่าวๆของแบรนด์ MG นะครับรถยนต์ MG เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเราตอนนี้นะครับถึง 5 ปีแล้วนะครับเรียกว่าผ่านไปแป๊บเดียวถึง 5 ปีแล้วที่สำคัญนะครับมียอดขายรถยนต์ในประเทศไปแล้วมากกว่า 50,000 คันนะครับเรียกว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับเข้าไปติดตามภายในบูธของ MG มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับสำหรับบรรยากาศคึกคักที่ได้เห็นกันอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของพิธีเปิดตัวรถยนต์ New MG V80 นะครับ Passenger Van ขนาด 11 ที่นั่งนะครับเรียกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง MG นะครับที่เอามาเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์โดยเฉพาะนะครับผู้คนก็สนใจนะครับได้รับความสนใจในงานนี้มากๆนะครับสำหรับรถตู้รุ่นนี้ครับ New MG V80 นะครับเป็นรถยนต์ Passenger Van ขนาด 11 ที่นั่งที่มีความโดดเด่นนะฮะด้านความกว้างและโอโถงรวมทั้งความสะดวกสบายนะครับด้วยการวางตำแหน่งเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับในสไตล์ของยุโรปนะครับเรียกว่าตำแหน่งของการจัดวางเครื่องยนต์เนี่ยไปอยู่ด้านหน้านะครับให้ทั้งความปลอดภัยแล้วก็ให้ทั้งการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีมิติตัวถังที่กว้างนะครับรูปทรงที่สูงนะครับรวมทั้งความยาวตัวถังที่ไม่ยาวมากนักนะครับเรียกว่าเป็นรถตู้ช่วงสั้นที่มีขนาดสัดส่วนที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ New MG V80 นะครับเป็นรถยนต์ Passenger Van ขนาด 11 ที่นั่งที่มีความโดดเด่นนะฮะด้านความกว้างและโอโถงรวมทั้งความสะดวกสบายนะครับด้วยการวางตำแหน่งเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับในสไตล์ของยุโรปนะครับเรียกว่าตำแหน่งของการจัดวางเครื่องยนต์เนี่ยไปอยู่ด้านหน้านะครับให้ทั้งความปลอดภัยแล้วก็ให้ทั้งการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีมิติตัวถังที่กว้างนะครับรูปทรงที่สูงนะครับรวมทั้งความยาวตัวถังที่ไม่ยาวมากนักนะครับเรียกว่าเป็นรถตู้ช่วงสั้นที่มีขนาดสัดส่วนที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับระบบขับเคลื่อนล้อหน้ายังทำให้พื้นที่ในห้องโดยสารนะครับยังสามารถจัดวางแบบแบนราบนะครับเรียกว่าเป็น flat floor นะครับสามารถเดินจากหน้าถึงหลังได้อย่างสะดวกสบายนะครับยังให้ความโอ่อ่าโอโถงนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกันได้นะครับภายในห้องโดยสารนะครับเรียกว่าเป็นแบบ walk through นะครับ คอนโซลหน้ายังตกแต่งได้เรียบหรูดูทันสมัยนะครับ เบาะนั่งก็จะดีไซน์ให้นั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีประตูสไลด์ซ้ายขวาทั้ง 2 บานนะครับ พร้อมบันไดไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะครับ เมื่อใดที่เราเปิดประตูไฟฟ้านะครับ เปิดออกปั๊บมาบันไดไฟฟ้าก็จะยื่นออกมานะครับ โดยบันไดนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัมนะครับ และเมื่อใดที่เราปิดประตูนะครับ บันไดนี้ก็จะเลื่อนเก็บนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ เรียกว่าไม่กีดขวางและยังให้ความสะดวกสบายได้อย่างดีด้วยครับ ประตูบานท้ายนะครับ เรียกว่าการเปิดปิดแบบตู้กับข้าวนะครับ หรือว่าแบ่งการเปิดปิดในแบบ 50-50 นะครับ สามารถเปิดได้กว้างถึง 180 องศานะครับ ช่วยให้ขนสัมภาระได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ขุมพลังของ MG V80 คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดที่ 136 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 330 นิวตันเมตรนะครับพร้อมกับช่วงล่างที่มีเสถียรภาพนะครับ ให้การขับขี่ที่มั่นคงนะครับ ในแบบฉบับของรถตู้นะครับ หรือว่ารถแวนในสไตล์ยุโรปนะครับ มีระบบความปลอดภัยที่ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างตัวถังนิรภัยนะครับ BFI หรือว่า Body Frameless Integrate นะครับ ด้านระบบเบรกนะครับ ให้ความมั่นใจได้อย่างเต็มที่ด้วยระบบ Disc Brake แบบ 4 ล้อนะครับ รวมทั้งระบบความปลอดภัยแบบ ESP หรือว่า Electronic Stability Program นะครับ เรียกว่ารวม 7 ระบบไว้ในระบบเดียวกัน จะทำงานประสานกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ให้ความมั่นใจในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวครับ ซึ่งจะทำงานประสานกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ช่วยให้ความมั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวครับ และทั้ง 2 รุ่นนะครับยังมีสีตัวถังให้เลือกถึง 3 สีได้แก่สีดำ Exotic Black สีขาว Radiant White นะครับ รวมทั้งสีเทา Angkor Grey นะครับ เรียกว่ามีถึง 3 สีให้เลือกสำหรับคนที่จะครอบครองรถตู้ New MG V80 ใหม่ครับ MGZSEV เป็นยนตกรรมที่ใช้เทคโนโลยีพลังงานทางเลือกใหม่ Net Green นะครับของ SAC โดดเด่นด้วยการเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% นะครับ ให้กำลังสูงสุด 110 กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า 180 แรงม้า สามารถวิ่งด้วยความเร็วคงที่นะครับ ไปได้ไกลสูงสุดถึง 428 กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง หรือว่าประมาณ 335 กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐานของ NEDC ของยุโรป MGZSEV ยังมีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นในแบบฉบับของรถยนต์ SUV การติดตั้งระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะในรถยนต์ที่พร้อมตอบสนองความต้องการของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการรถยนต์ไฟฟ้าบริสุทธิ์ซึ่งเป็นเทรนด์ของรถยนต์ในอนาคต โดยรถยนต์พลังงานไฟฟ้าคันนี้จะมีกำหนดเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่สาธารณรัฐประชาชนจีนในเร็วๆนี้ครับ เรียกว่าความตั้งใจของ MG ครั้งนี้นะครับ จะ ทำการทำตลาดนะครับ ทั้งในยุโรปและก็เอเชีย รวมทั้งอีกหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวครับ ผู้ที่สนใจนะครับสามารถไปเยี่ยมชมภายในบูธรถยนต์ MG นะครับสามารถไปดูรถยนต์ New MG V80 รถตู้ที่มีความน่าสนใจมากรุ่นหนึ่งในตลาดนะครับ รวมทั้งรถต้นแบบนะครับ MG ZSEV นะครับ รถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจมากอีกรุ่นหนึ่งของ MG นะครับ ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 40 นะครับ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึง 7 เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Hall นะครับ เมืองทองธานีนะครับ หรือว่าสามารถชมรถยนต์ MG V80 นะครับ ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ MG ทั่วประเทศได้ด้วยครับ ข้อเสนอพิเศษภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 40 รถยนต์ New MG3 เลือกรับดาวน์เริ่มต้น 5%เพียง 25,950 บาท หรือรับฟรีชุดแต่งบอดี้คิทรอบคัน รถยนต์ MG ZS ผ่อนเพียง 6,790 บาทต่อเดือน รถยนต์ MG5 ดอกเบี้ย 0%นาน 5 ปี รถยนต์ MG GS 1.5 Turbo ดอกเบี้ย 0%นาน 5 ปี สำหรับรถยนต์ MG3 MG ZS MG5 และ MG GS รับฟรีประกันชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี และการรับประกันคุณภาพนาน 5 ปีหรือ 120,000 กิโลเมตร